สวัสดีครับทุกท่าน ตัวนี้เป็น310นะครับ กระบอกดำนะครับ ตัวนี้มารู MS 5002กระบอกดำนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มนิ้วนะครับหม้อใหญ่นะครับ ตัวนี้253 MS 6หุ่นนะครับ3สูบชักยาวนะครับ ตัวนี้ก็ MS 5002ก็เป็น ปั๊มนิ้วนะครับ ทั้งหมดนี้ปั๊มนิ้วนะครับ ตัวนี้511นะครับ กระบอกดำนะครับ ตัวนี้ก็กระบอกดำนะครับ นี่กระบอกดำประมาณ4ตัวนะครับ5ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ สายก็เป็น บิดโตนนะครับ เป็นสายมารูนะครับ130 เมตรนะครับ หนักตึกเลยครับ รูใน10 มิลนะครับ ชุดนี้รอเช็คล้างนะครับ เดี๋ยวถ้า ยังไงแล้วผมอัปเดตให้ชมอีกทีนะครับ ผมราดน้ำยาไปแล้วนะครับ มารูยาม่านะครับ511นะครับปั๊มนิ้วนะครับ มารู5002นะครับ บอกดำนะครับ กระบอกดำนะครับ กระบอกดำนะครับ ตรงนี้รอเช็คล้างนะครับ ท่านใดสนใจก็คอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ ศึกษาข้อมูลการใช้งานได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ